นายกติงโซเชียลลดดราม่าฉีดวัคซีนปลอมขอสื่ออย่าขยายความนายกรัฐมนตรีพูดถึงกระแสดราม่าว่าตนเองจะทำอะไรก็ดราม่าเช่นการฉีดวัคซีนว่าเป็นการฉีดวัคซีนปลอมนำน้ำเปล่าหรือน้ำเกลือมาฉีดแทนหรือเปล่าจึงตำหนิสื่อที่นำเสนอข่าวดังกล่าวส่วนตัวนั้นพร้อมที่จะฉีดทุกเมื่อขึ้นอยู่กับคณะแพทย์ที่จะให้คำแนะนำหลังมอบรางวัลให้อสมยังย้ำเรื่องดราม่าวัคซีนปลอมว่าสื่อรู้อยู่แล้วเป็นการแสดงความคิดเห็นในโซเชียลแต่กลับนำไปขยายความที่ตนพูดเพราะอยากให้คนเหล่านี้เลิกทำตัวแบบนี้เสียทีเพราะไม่เกิดประโยชน์ไม่สร้างสรรค์อะไรสักอย่างพร้อมถามกลับว่าจะเขียนแบบนั้นให้กลับไปดูตัวเองว่าทำความดีอะไรมาบ้างซึ่งการโพสต์ข้อความต่างๆไม่น่าฟังส่วนตัวไม่ได้โกรธเพราะโกรธไม่ได้ขอแค่อย่าไปขยายความก็จบแล้ว